ตัวกูแน่เยอะ
เจ็บเจ็บ ตาย
คิวคิววิแท้ใครอ่ะผมทิ้งไว้ตรงนี้
ทำไมเรายึดตึกอ่ะ ตายตายตาย
เรียกมาส่งให้ไป
ตัวขึ้นตัวขึ้นโพโพโพ ตัวขึ้น ไอไอตัวนั้นตายแล้วอ่ะตัวชุมภูมิแก
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
สาวไอ้เหี้ย
นี่ไอ้สัตว์หนีเจอฟูแล้วมึงอ่ะ หมดหมดหมด
ตรงไหนเหลือเหลือตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ
โอ้คุณโป๊
ย้ายขึ้นย้ายขึ้นย้ายมันขึ้นมาได้นะ
ไอ้เหี้ย เจ พี แอล หกเก้า
อ๋อเนื้อเปาะ
เดี๋ยว
ต้องไหนต้องไหนต้องไหนลงมาแล้วช่วยปอนแล้ว เฮ้ย เก็บเก็บ ศพอ่ะ เออ โอเค
ข้างหนึ่งข้างล่างข้างหนึ่ง
เอเคเอเอเคมันกลับมาแล้ว เอเคมันกลับมาได้แล้วนะ ตายเยอะ ตาย เยอะไป
เอฟแหละ
แต่ว่านะช้ากัน
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวก็ทำเลย
ฮะ
มาที่มาที่สี่ด้วย
การทิ้งมัน
อ่าก็สามของ เอฟ ห้า นะ
สรุปลงสิบสอง
ผมผมนี่
อยู่หลัง
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ทันว่ะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ลงลองดูเดไวไฟ
ไม่เห็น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  ตายปะ
มันกำลังวิ่งมาเนี่ยเห็นไหม ชาเพื่อนไหม เห็นไหมเพื่อน
แดง
เฮ้ยอ๋อไหน
ไหนวะปอน ไหนวะ
เฮ้ย เอส วี เก้าแปดใคร
เห็นบนยอดสุดอ่ะ
เฮ้ย ไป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 อย่าวิ่งไปเอง
เจ็บ
เฮ้ยใคร
เข้าเมืองเหรอมั่นใจเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าพันอยู่เป็นเล่นทำไมอ่ะ
เออ ยังว่าอยู่ มั่นใจเหรอก็นึกว่ามั่นใจเหรอเข้าเมือง
เออมึงเห็นเอสเอสไหมน่ะ
ปิดไปแล้วมั้ง
ไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
นี่แคนเราแคนแคนกันมันยิงกันข้างหลัง
ตายแล้ว ไม่โดนวะ
โลโลโลฮัลโหล
เห็นแล้ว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 
ภาษาอะไรวะ
หน้าหน้า
ไอ้พี่ทนายอยู่
ไอ้ตรงที่อะไร เอ ดี เอส
ตาย
สวย
เอ้ยผมขอยืมเล่นหน่อยนะ เออเออเออ
ขึ้นมาดิสด้วยมั้ง เจอเจอตัวนี้ได้ทนายด้วย
ศูนย์ห้าสี่คนอะไร